สวัสดีครับพ่อเป็นพี่น้องแฟนๆคนแคมของ Channel มื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงครับ ที่เราเข้า ที่พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะหาเห็ดนำกัน หากมื้อนี้บ่ได้หาอยู่พิภาษาครับ หาอยู่มื้อนี้เฮามาหาอยู่ไอ้ตีนภูดำทอง แต่ภูดำทองอยู่ข้างหลังเฮานี่ครับ แนมบ่เห็นหรอกครับกกไม้มันบังเบิดแล้วไปเบิ่งนำกันครับมื้อนี้สิหมานบ่หมาน มานำกันสองคนครับมื้อนี้ เห็นเขาเจ้าว่ามันเคยออกครับแถวนี้ ลองหาเบิ่งมัน ที่ใดบ่ที่หมานบ่ คนหาเห็ดต้องตาดีเติบเด้อ หนึ่งตาดีสองรู้จักมอง อย่างเราหาไปเรื่อยๆเห็นบ่ทันเห็นพอดอกอยู่ครับ มันมีแต่กอเพกหลายแล้วมันแนมหา มันหาบ่เห็น มันแนมบ่สอด มีแต่โขดหินครับโอ้โหยาวตลอดเลย เอาสิย่าง เลาะนำโขดหินข้างโขดหินไปนะครับ ไปเรื่อยๆ จักสิได้บ่ได้ดอก
นี่ดอกนี่
ใช่
นี่เฮ็ดรังแหล่นี่นี่
เฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดรังแหล่นี่
ใส่เป็นตัวไหน
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่ นี่อุ้ยเถาเบิดพุ่น
สองดอก
เออเดี๋ยวสองดอก นี่
เนี่ยเห็นอันนี้บ่หันข่อยก็เห็นข่อยบ่ได้อันนี้
ไหนอยู่ไสนี่ล่ะเฮ็ดรังแหล่นี่
เห็นอยู่
นี่กินได้ตัวนี้นี่เฮ็ดรังแหล่รังไข่เขาเอิ้น
กินได้อยู่บ่ ไปเบิ่งดู
นี่ตัวนี้มัน
เห็ดหลังแหล่ มันออกเป็นหมู่อยู่บ่
อ๋อแค่นี้ เถาแล้ว อุ้ย
เห็ดหลังแหล่พี่น้องเพิ่นว่า
เบิดเลยพี่ ดอก ทำบ่ได้
นี่เป็นแนวนี้นะครับ เห็ดหลังแหล่
นั่นแหละ
กำลังเคยเห็นคือกัน
นี่ดิ
เห็ดหยังล่ะ
นี่เห็ดข่า
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดข่าข่าขาเหงา
เห็ดข่า
กินได้คือกัน
บางหันเห็ดหลังแหล่อันนี้เห็ดข่าแซ่เอามาเบิ่งดูจักดอกดูเห็ดหลังแหล่เจ้าหั่น
ข่า นี่ดิเขาเก็บแล้ว
อันนี้เห็ดหลังแหล่ อันนี้เห็ดข่าเบิ่งความแตกต่างกันเลยพี่น้อง
ดิเนี่ยมึงจะมีแต่ให้เขาเอาบ่ล่ะเฮ็ดรังแหล่
มันเน่าบ่
ให้เขาเอา
เขามาหาก้อนเฮาแล้ว
เขามาเก็บก่อนแล้ว เขากำลังมา
เข้าไปเฮ็ดอะไรกินแกงคือกันมาเลย
แกงก็ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งจำแก้ว
หนึ่งจำเจียวแกง เอาใส่ถุง
หนึ่งจำแก้ว
อย่าให้ขาดคือมันนั่นเด้
ซีฟู้ด
หาเห็ดบ่เป็นบ่ฮู้จักเห็ดบ่ได้เก็บดอกผม มาเป็นหมู่เขาซื้อดอกนั่นนี่ บ่ฮู้จักเห็ดหาเห็ดบ่เป็นพี่น้อง มาเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆ เฮาย่างมาหันเฮาเห็นห้อยคน มีคนมาเก็บไปก่อนเฮาแล้วพี่น้อง ย่างมาเกือบ หาเกือบ2 ชั่วโมงนะกำลังได้เห็ด 3-4 ดอก นี่นี่นี่อิหยังมาเบิ่งดูนี่เห็ดหยังนี่ เดี๋ยวพี่น้องสิให้เบิ่งเห็ดหยังนี่
ถามที่เราเฮ็ดจัง
พี่
ถามเขาที่เราจัง
โอ้เก็บไปก่อน จะกินได้บ่ได้ดอก
เฮ็ดหาด
ฮะ
ได้อยู่
กินได้บ่ อ๋อ
เฮ็ดหาดตัวนี้
มันเกิดเป็นหมู่อยู่บ่
บ่เฮ็ดหาบ่ได้เป็นหมู่คือเฮ็ดลังเหลวถ้าเขาเก็บเอามันบ่ได้เด้
โอ้มันต้อง ตาดีเติบเดี๋ยวมาหาเห็ดแนวนี่
ดอกเดียว มันหกๆแบบนี้เปิดเบิ่งคุณ ดอกเดียว มองมันดูใส่แล้ว
ตัวละ
นั่นบ่
นี่ เห็ดยังนี่
เนี่ยเห็นดอกเน่าเลยดอกเห็ดลังแหล่นี่ นี่ดอกนี่เขา
เห็ดยังก็
ลังแหล่
หลังแหล่ โอ้จะอีหยังหลายเห็ดพะโล้เว้ยบ่จื้อดอก นี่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 อีหยังซั่นนี่ นี่นี่นี่ นี่ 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 ยังนี่
เห็ดข่าเขาบ่กินดอกตัวนี้
ฮะ
ข่าเตี้ยมันบ่แซ่บ
หากินได้เยอะบ่
กินได้อยู่มันของบ่แซ่บมันหุ่น
มันหื่น
มันบ่แซ่บขาเหยาวมันค่อยแซ่บ บ่กิน
บ่ฮู้จักเว้ย
มันก็สิเหลือคน
จักขาเหยาวจักขาสั้น ฮู้จักแต่คนขาเหยาวขาสั้นแหละ
เฮ็ดนั่นแบบ
เบิ่งความสวยงามตามธรรมชาติพี่น้อง โขดหินเรียงรายอยู่ธรรมชาติสร้างมาได้สวยงามขนาดครับร่มรื่นดีขนาดครับ อ้าวนี่หยังมันคือเป็นหลอดแนวนี่ มาเบิ่งดู อีหยังนี่ นี่วะแม่งหยังนี่ มันคือเป็นหลอดลงแนวนี่ นี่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 
เยียนั่น
ฮะ
เนี่ยก็ สีสูแม่สี แม่นยังก็อื่นเพื่อน
มันเห็นทางอยู่ใต้เพิ่นบ่
ยังวะเอิ้น
อ๋อมันเห็ดพอลงไป
สีกวางสีกวาง นี่สีสูแล้วมันหัวแม่สีสูสีกวาง สีคู่สีกวางยังไง
เห็ดหยังเห็ดเผาะ
เห็ดเพาะดิ เห็ดเพาะดิ เห็ดเพาะดิ
เห็ดเผาะเห็ดเผาะพี่น้อง
เห็ดเพาะเห็ดเพาะมันก็มีดอกเดียว เห็ดเพาะยังคือมีดอกเดียวเลยแม่นนะ
อันนี้อีก นี่พี่น้องยังก็สูดอยู่นะ มันจะมีห้างอยู่ใต้ดินบ่ มีคอลงไป
สีกวางสีกวาง
ที่กวาง
มันคือสีสูสีที่สีที่สีนะ เขาเด็กคือยังที่มีดอกเดียวเลย บ่แม่นนะ มีไงนั่นได้บักลายสิเห็ดเพาะหน่อย
ดอกเดียวเห็นดอกเดียวก็เห็นดอกเดียวตัว
ดอกเดียวมาคู่กันคู่มัน
พออีกแล้วบ่ ใช่
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะเห็ดเผาะพี่น้อง
นี่ซ้ำสองดอก
กำลังเกิดเลยนี่
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ กำลังเกิดเดี๋ยวนี้
เห็ดเผาะ หอมขนาดพี่น้องหอมหอม
มันก็มีอย่างเงี้ย
เห็ดเผาะมันที่มีกินเฉพาะตัวของมันอยู่ หอม
อันนี้เขาเห็นเห็ดเพาะนาง ทีนี้เขาก็กี่เอาเหล็ก
ห้อยเสียมห้อยอันนี้เขาซักเลยนี่เขาจิ้มหาเลยนี่
เนี่ยเขาเตรียมหาเรื่อง
นี่ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะเอามาก่อนเฮา มีห้อยเสียมซักหาอยู่นะ
เจ้าเขา
แสดงว่าเขาเอาไปแล้วเขามาบ่ทันเขาเขาก็เลยได้สำนี มองน่ะเป็นมองลุบๆเดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่ง น่า มองน้ำไหลบ่จักเป็นห้องบ่จัก อันนี้เฮ็ดอีหยังเนาะเบิ่งเด้อ เฮ็ดอีหยังเหลืองนั่นนี่พี่น้องบ่เคยเห็นเลย เฮ็ดหยังเหลืองนั่นนี่เบิ่งนี่
นี่เห็ดดิน
นี่นะเฮ็ดหยังนี่
มันเห็ดยังหนอง
บ่แม่นบ่
มอ
มันเฮ็ดเด้นี่
แม่นอยู่ของแม่น
เฮ็ดกินเฮ็ดเบื่อ
เห็ดดิน เห็ดดิน ไปทางใดบ่นี่
มาหมองเป็นห้องบ่อยู่นี่คือเป็นหยังนี่
หวย
ฮะ
หวย
เป็นห่วยบ่ นี่ยำ
หวยห้องห้อง
ยำไปเบิ่งจักหน่อย
โอ้ยเขาก็ได้ซองดอก
มันเป็นห้องอีหลีพี่น้อง มาหาเห็ดมื้อนี้ปานมาผจญภัยเลยพี่น้อง มีแต่ป่ามีแต่เขา เทื่อก่อนเฮาไปหาอยู่พิภาษา ยายยายยายมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เฮ็ดอิหยังนี่ เบิ่งนำกันพี่น้องเฮ็ดอิหยังนี่ แดงๆ 4-5 ดอก นี่ นั่นน่ะ
เออนี่ล่ะเฮ็ดก่อนเขาเอิ้น
เฮ็ดกอบ่
เฮ็ดก่อหา ตัวเขาเก็บมาหมู่เช้า
ปานมาผจญภัยเลยพี่น้องเทื่อก่อนเฮาไปหาเห็ดอยู่พิภาษามื้อนี้เฮาไปหาอยู่ กลางป่ากลางเขา อยู่ตีนภูทำทอง มีแต่โขดหินมีแต่ป่าเต็มอยู่แนมไปทางไหนก็มีแต่ป่า ปานมา adventure ครับมื้อนี้ครับ มาผจญภัย นี่ก็ลีเขาเจ้าใส่ไว้ ยามน้ำมานี่เขาเจ้าโอ้นี่พี่น้องนี่เขาเจ้าเฮ็ดเพิงไว้นี่ แล้วก็มีนี่ ห้อยกอฟืน ยามน้ำมาแห้งๆเขาเจ้ามาลัดปลา เขาเจ้าเฮ็ดลีลัดปลาไว้ยามปลาขึ้นมาก็นี่เฮ็ดอีกแล้วนี่ แม่นอยู่บ่
จะได้กินแรงบ่
ได้หลายแล้วบ่
ดอกต้องดอก
ไปเบิ่งดู อ๋อกำลังได้น้อยเดียวพี่น้อง ได้บ่ทันหลาย ย่างจนเมื่อยล่ะ ได้เฮ็ดอยู่5-6 ดอก บ่พอสิได้แกงดอกเฮ็ดหยังก็เอาเบิ่งดู
ทาน
อู้จักหลายเห็ดพะโล้พี่น้องเห็ดถ่านเห็ดเฒ่าเห็ดอิหยังอู้เบิ่ง
ดอกนี้ไง
บ่ฮู้จักดอกผม
เล็กๆนี่
ไป อู้ดอกบักใหญ่นึง เอาเก็บเอาเก็บเอาอันนี้ข้างๆกันนั่นเด้เห็นอยู่บ่ เออคิดว่าบ่เห็น ยังสีตาอยู่
โอ้ดอกนี้ยังใหญ่เลย
เออพ่อดอกใหญ่ๆแนวนี้คือเด้พี่น้อง ย่างไปจักหน่อยพอจักหน่อยพอมีแห้งอยู่ในแนวนี้ครับ บ่หันย่างไปไสก็มิดจีรี หาก็บ่เห็นพอดอก
เคลียร์อยู่นี่เขา
ข้าได้หาเห็ดอยู่หั่นพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆลืมข้าว ลืมจื่อทางเข้ามาว่าเขามาทางใดวังหัน ยันหลงป่าอยู่ไปจักมื้อนี้ มันเป็นป่าที่เราบ่เคยมาแล้วก็มันบ่รู้จักมันบ่จื่อ มันบ่คุ้นนะครับ เสียงมหาทางออกแล้วบัดนี้งมๆเศร้าๆไปแหล้ว ย่างจนเมื่อยเลยพี่น้องได้เฮ็ดอยู่น้อยเดียว บัดทีนี้เราสิย่างเมื่อหาไปนำครับ บ่แม่นย่างหาเห็ดเมื่อเด้ ย่างหาทางออกเมื่อ ย่างหาทางเมื่อนะ หลงป่า หาแต่เห็ดลืมจื่อทางออกลืมจื่อทางเขามา ว่าเขามาทางใด ย่างไปย่างมาพ้อไร่นาแล้วพี่น้อง พ้อไร่นาแล้วก็พ้อเถียงล่ะ บ่หลงป่าแล้วครับ เห็นไร่นาเห็นเถียงคนล่ะ เห็ดก็ได้หน่อยหนึ่ง หาจนเมื่อย นี่พี่น้อง เห็ดแนวนี้ เขาจะเอิ้นเห็ดพุงหนูว่าซั่น กินได้อยู่แม่นบ่
กินได้แต่มันแห้งจักหน่อย
ได้หักมันหึ่นว่ะ คือนี่ตัวมันตุ่มๆ นี่พี่น้องเป็นแนวนี้ กินได้อยู่หักมันหึ่น มันหึ่นแนวใดคือว่าหึ่น มันบ่แซ่บมัน บ่แซ่บมันก็เลยหึ่นว่าซั่น ผมก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้องเอ้ย ประสบการณ์หาเห็ดครั้งที่สองในชีวิตครับ ครั้งแรกหาอยู่ในพิภาษาบรรณแวง ครั้งที่สองก็ในป่าครับ ป่าอีหลี อยู่ตีนภูทำทอง เป็นครั้งที่สองที่มาหาเห็ด สำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้แล้วอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดคลิปแนววิถีชีวิตของคนแคมของ แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดคลิป แนวการหาอยู่หาอยากของคน บ้านนาแวงหรือคนในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ ประเพณี ฮีตคองของคนบ้านนาแวง คนแคมของ เป็นจั่งใด ที่ถ่ายทอดให้พี่น้อง ผู้ที่ ต้องการรับชมได้ชม อัน ฮีตคองแนวนี้ประเพณีแนวนี้ของบ้านนาแวงเป็นแนวใดแนวใด สำหรับวันนี้ครับผมอเล็กคนแคมของ Channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ